กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงยิงกาไม่สน เฮา มันคนจน ไม่น่าบน เลยไม่มองเพื่อนหลุดเพื่อนหลุด อ่ะอ่ะอ่ะ วายเอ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 สเต็ปไว้ ตายเลย เธอไปยิงเลยเธอเธอจะให้เราขี่หลังไหมและขี่หลังเธอได้นะเราจะเลิกขี่ไดโนเสาร์แล้วเราจะไปขี่หลังเธอแทนได้ไหม ไอ้ดาบไฟฟ้า ได้ดาบไฟฟ้าแล้วเอากำลังเล็กยิงยิงไปยิงไปเอ้ยไปไปดาวดาวด้านในดาวด้านในนาง เดี๋ยวตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหนซุปเปอร์ได้ไหมเราจะไปเป็นซุปเปอร์จิ๋วไปซุปเปอร์จะไปซุปเปอร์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 